สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ teacher Jerawat Saekam ในรายวิชา Insight Music นะครับ หลังจากที่เราปิดภาคเรียนที่ 1 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดภาคเรียนที่ 2 แล้วนะครับ teacher หวังว่านักเรียนหลายๆคนนะครับ จะยังจำตัวโน้ตต่างๆได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการทบทวนตัวโน้ตกันก่อนนะครับ นักเรียนทุกคนพร้อมที่จะไปทบทวนตัวโน้ตกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ Let's go! เรามาเริ่มต้นด้วยการทบทวนตัวโน้ตและค่าของตัวโน้ตกันนะครับ โน้ตตัวแรกนะครับ เป็นวงกลมแบบนี้เราเรียกว่าโน้ตตัวกลมมีค่า 4 จังหวะ อ่านตาม teacher หนึ่งรอบครับ one two three โน้ตตัวกลมมีค่า 4 จังหวะ Next ตัวถัดไปนะครับ เป็นวงกลมแต่มีหางหนึ่งเส้นนะครับ เราเรียกว่าโน้ตตัวขาวนะครับ โน้ตตัวขาวมีค่า 2 จังหวะ อ่านพร้อมกับ teacher หนึ่งรอบครับ one two three โน้ตตัวขาวมีค่า 2 จังหวะ โน้ตตัวถัดไปนะครับ คล้ายๆกับโน้ตตัวขาวเลยนะครับ แต่หัวเป็นสีดำนะครับ เราเรียกว่า โน้ตตัวดำมีค่า 1 จังหวะ อ่านพร้อม teacher หนึ่งรอบครับ one two three โน้ตตัวดำมีค่า 1 จังหวะ Next โน้ตตัวถัดไปนะครับ คล้ายๆโน้ตตัวดำเลยนะครับ แต่จะมีหางมาจากด้านข้าง 1 เส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นหาง 1 เส้นนะครับ เราเรียกว่าโน้ตตัวคาเบ็ด1ชั้น มีค่า1ส่วน2จังหวะ โอเคครับ อ่านพร้อม teacher หนึ่งรอบนะครับ โน้ตตัวคาเบ็ด1ชั้น มีค่า1ส่วน2จังหวะ Next โน้ตตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คล้ายๆกับโน้ตตัวคาเบ็ด1ชั้นเลยนะครับ แต่โน้ตตัวนี้จะมีหาง2เส้นนะครับ อยู่ด้านข้าง2เส้นแบบนี้ เราเรียกว่าโน้ตตัวคาเบ็ด2ชั้น มีค่า1ส่วน4จังหวะ โอเค อ่านพร้อม teacher หนึ่งรอบนะครับ one two three โน้ตตัวคาเบ็ด2ชั้น มีค่า1ส่วน4จังหวะ อันนี้ก็คือชื่อของตัวโน้ตและค่าจังหวะของตัวโน้ตต่างๆนะครับ นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ จะได้จำได้ว่าโน้ตตัวนี้ชื่อโน้ตตัวอะไร มีค่ากี่จังหวะนะครับ หลังจากที่เราทบทวนชื่อและค่าของตัวโน้ตไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตำแหน่งของตัวโน้ตกันบ้างนะครับ ดังรูปที่นักเรียนเห็นอยู่เลยนะครับ โน้ตบนบรรทัด 5 เส้นนะครับ มีบรรทัด 5 เส้น แล้วก็กุญแจซอลนะครับ แล้วก็โน้ตไล่เรียงกันไปเลยนะครับ โน้ตตัวแรกเสียงโดเรมีไล่ไปตามลำดับนะครับ ตามที่ teacher เขียนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงตาม teacher ไปเลยนะครับ โดยเราจะออกเสียงเป็นโน้ตตัวขาวนะครับ หรือว่า half note มีค่า 2 จังหวะนะครับ โอเค one two three four โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด แบบนี้นะครับ one more time คราวนี้เราจะร้องไล่ขึ้นไปแล้วก็ร้องไล่กลับลงมานะครับ one two three four โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด แบบนี้นะครับ นักเรียนลองนำไปฝึกออกเสียงบ่อยๆนะครับ จะได้จำตำแหน่งของตัวโน้ตแล้วก็ออกเสียงได้ถูกต้องนะครับ เรามาทบทวนสัญลักษณ์ Kodály Hand Sign กันนะครับ นักเรียนดูแล้วก็ทำไปพร้อมกับ teacher ได้เลยนะครับ โอเค one two three four โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด โอเค แต่ บนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมไปซ้อมบ่อยๆนะครับ จะได้จำได้นะครับว่าโน้ตตัวไหนสัญลักษณ์มือเป็นยังไงนะครับ สำหรับบทเพลงที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ ชื่อว่า Mostly Hands Mostly Hands อยู่ในหนังสือ Insight Music ของนักเรียนหน้าที่ 26 นะครับ ระหว่างที่นักเรียน ดูคลิปอยู่นะครับ นักเรียนก็เปิดหนังสือหน้า 26 แล้วก็เรียนไปพร้อมกับคลิปวิดีโอของ teacher นะครับ หลังจากที่นักเรียนเปิดหนังสือแล้วนะครับ ให้เตรียมดินสอแล้วก็ขีดเป็นเส้น ตามเหมือนของ teacher ได้เลยนะครับ นักเรียนดูให้ดีนะครับว่าเส้นอยู่ที่โน้ตตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็เขียนเลขกำกับไว้ก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าตรงนี้คือวรรคที่ 1 ตรงนี้คือวรรคที่ 2 นะครับทำตามเหมือนของ teacher ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราขีด วรรคเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาฝึกร้องโน้ตเพลงกันนะครับ โดย teacher จะร้องให้นักเรียนฟังก่อน 1 รอบนะครับวรรคที่ 1 นะครับ one two three one two ซอนซอนมีซอนซอนมี เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ โอเค Let's sing together. One two ซอนซอนมีซอนซอนมี โอเค ต่อไปเลยนะครับ Next ฟัง teacher ร้องก่อนหนึ่งรอบนะครับ ซอนโดทีลาซอนโน้ตตัวนี้มีค่า 2 จังหวะนะครับ โอเค Let's sing together. One two one two ซอนโดทีลาซอน โอเค กลับไปตั้งแต่ต้นนะครับ Let's sing together. One two one two ซอนซอนมีซอนซอนมีซอนโดทีลาซอน โอเค จบแล้วนะครับสองวรรคแรกนะครับ ต่อไปวรรคที่ 3 นะครับ จะเริ่มต้นด้วยโน้ตตัวสุดท้ายของบรรทัดที่ 1 นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนสังเกตนะครับว่ามันร้องว่าซอนซอนมีซอนซอนมีเหมือนกับวรรคที่ 1 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นร้องเหมือนกันเลยนะครับ โอเค Let's sing together วรรคที่ 3 นะครับ one two three one two ซอนซอนมีซอนซอนมีโอเค ไม่ยากเลยนะครับ Next วรรคสุดท้ายแล้วครับ จะจบแล้ว เดี๋ยว teacher ร้องให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ Please listen carefully. ซอนฟามีเรโด แล้วก็หยุดนะครับ โอเค Let's sing together. One two three one two. ซอนฟามีเรโด โอเค คราวนี้เราจะมาร้องทั้งเพลงเลยนะครับ โอเค ร้องพร้อมกับ teacher เลยนะครับ One two three one two. ซอนซอนมีซอนซอนมีซอนโดทีลาซอนซอนซอนมีซอนซอนมีซอนฟามีเรโด โอเค ถ้านักเรียนยังร้องตรงไหนไม่คล่องนะครับ นักเรียนก็ย้อนวิดีโอแล้วก็ร้องพร้อมกับวิดีโอหลายๆรอบนะครับ จะได้ร้องได้คล่องนะครับ หลังจากที่เราร้องโน้ตเพลงไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาฝึกอ่านเนื้อเพลงกันนะครับ โดย teacher จะอ่านก่อนหนึ่งรอบนะครับ รอบที่2นักเรียนก็อ่านพร้อม teacher เลยนะครับ โอเค Let's go. Clap handies. Together. Clap handies. Next, for daddy. Together. For daddy. Next, till daddy. Together. Till daddy comes home. Together. Comes home. Next, bring Emma. Together. Bring Emma. Next, some apples. Together. Some apples. Next, and mommy some too. Together. And mommy some too. หลังจากที่เราอ่านไปแล้วนะครับ คราวนี้ teacher จะมาสอนนักเรียนร้องเนื้อเพลงกันนะครับ เดี๋ยว teacher จะร้องทีละวรรคเหมือนเดิมเหมือนเราร้องโน้ตเพลงเลยนะครับ Please listen carefully. Clap handies for daddy. Okay, let's sing together. Clap handies for daddy. Okay.
Next, listen carefully. Till Daddy comes home. Okay, let's sing together. One, two. Till Daddy comes home. Okay, repeat. เดี๋ยว teacher จะร้องสองวรรคนะครับ รอบแรกให้นักเรียนฟังก่อนนะครับ Clap handy for Daddy till Daddy comes home. Okay, let's sing together. One, two. Clap handies for Daddy till Daddy comes home. โอเค Next วรรคที่ 3 นะครับ ให้ฟัง teacher ร้องก่อนหนึ่งรอบนะครับ Bring Emma some apples. โอเค Let's sing together. One, two. Bring Emma some apples. Okay, next. And Mommy some too. Okay, let's sing together. And Mommy some too. One, two. And Mommy some too. โอเค คราวนี้เราจะกลับมาร้องตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนฟัง teacher ร้องก่อนหนึ่งรอบนะครับ Clap handies for Daddy till Daddy comes home. Bring Emma some apples and Mommy some too. Okay, let's sing together. One, two. Clap handies for Daddy till Daddy comes home. Bring Emma some apples and Mommy some too. โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลง Mostly Hand นะครับ ถ้านักเรียนยังร้องตรงไหนไม่คล่องนะครับ ให้นักเรียนย้อนวิดีโอนะครับ แล้วก็ร้องตามกับวิดีโอไปช้าๆ หลายๆ รอบนะครับ จะได้ร้องได้คล่องนะครับ หลังจากที่เราร้องโน้ตเพลงและเนื้อเพลงไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะนำมาร้องต่อกันเลยนะครับ โดยเราจะร้องโน้ตเพลงก่อนหนึ่งรอบ แล้วตามด้วยเนื้อเพลงหนึ่งรอบนะครับ โอเค Are you ready?
One two three one two ซอนซอนมีซอนซอนมีซอนโดทีลาซอน ซอนซอนมีซอนซอนมีซอนฟามีเรโด เนื้อเพลง Clap hands for daddy till daddy comes home. Bring Emma some apples and mommy some too. แบบนี้นะครับสำหรับบทเพลง Mostly Hand นะครับ หลังจากที่เราร้องเพลงกันจบแล้วนะครับ คราวนี้ teacher จะมาแปลความหมายของเพลง Mostly Hands ให้นักเรียนฟังกันนะครับ Clap hands for daddy. Clap แปลว่าปรบมือนะครับ Hands ก็คือมือนะครับ ปรบมือ For daddy ก็คือ daddy แปลว่าคุณพ่อนะครับ ก็คือปรบมือต้อนรับคุณพ่อ Till daddy comes home เพราะว่าคุณพ่ออะไรครับ comes home แปลว่า กลับมาบ้านนะครับ ปรบมือต้อนรับคุณพ่อที่คุณพ่อกลับมาที่บ้านนะครับ Bring Emma some apples. Bring แปลว่าเอามาหรือว่านำมาให้นะครับ เอมม่าคือเด็กคนนี้ชื่อว่าเอมม่านะครับ คุณพ่อนำอะไรมาให้เอมม่าครับ Some apples ก็คือคุณพ่อนำ apple มาให้กับเอมม่านะครับ And mommy some too. Mommy แปลว่าคุณแม่นะครับ ก็คือคุณพ่อนำ apples มาให้เอมม่าและคุณแม่นั่นเองนะครับ ความหมายของเพลง Mostly Hand ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือ ปรบมือต้อนรับคุณพ่อ Till daddy come home ก็คือ คุณพ่อกลับมาบ้าน Bring Emma some apples คุณพ่อนำ apples มาให้เอมม่า and mommy some too และนำ apple มาให้คุณแม่นั่นเองนะครับ Vocabulary คำศัพท์ Hands มือ Hands H A N D S Hands มือ Clap ปรบมือ Clap C L A P clap ปรบมือ Daddy คุณพ่อ Daddy D A D D Y Daddy คุณพ่อ Come มา Come C O M E come มา Home บ้าน Home H O M E home บ้าน Bring นำมาให้ Bring B R I N G bring นำมาให้ Mummy คุณแม่ Mummy M U M M Y Mummy คุณแม่ จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนของวันนี้นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนยังร้องเพลงไม่คล่องนะครับ นักเรียนย้อนวิดีโอ แล้วก็ร้องตามช้าๆทีละวรรคหลายๆรอบนะครับ จะได้ร้องได้คล่องนะครับ รวมถึงนักเรียนอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ท้ายบทเพลงด้วยนะครับ จะได้เข้าใจนะครับว่าคำศัพท์คำไหนมีความหมายว่าอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ Teacher Jerawat ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ